สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะพามาดูนะฮะวิถีชาวบ้านในเรื่องของการทำมาหากินในพื้นที่นะครับวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการหากินนะฮะในที่สูงนั่นคืออะไรกันตามผมไปดู
นี่หลีได้ล่ะค่ะ บุกป่าลงไปนับบอกว่า ที่พาบุกป่าเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดู อุปกรณ์ที่เขาจะใช้ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าจับมดแดง <laughs> ไปหาไข่มดแดงนะฮะ ดู อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะฮะอันนี้มีมีอะไรบ้างฮะน้ำ
ผู้ถังใส่น้ำ กระตามัดใส่ไม้แง่
ถังใส่น้ำ นะฮะ แล้วก็ นี่ครับนี่ภาชนะ อ่านี่โอ้โหนี่เราบุกป่าฝ่าดงมาเลยนะ โอ้โห นี่ ครับในช่วงมีนาเมษานะครับก็จะมี เขาเรียกอะไรนะมดแดงใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่นะฮะท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห
นี่เอาแล้ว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 ของแท้ของแท้
ผลไม้
ผลไม้ใบเด็กผลไม้ใบเด็ก
นี่ครับท่านผู้ชมฮะมาแล้วครับเจอกับสถานที่ที่น้องๆกำลังเก็บผักหวานนะฮะ
เรามาเจออีกต้นหนึ่งพอดีค่ะ
โอ้โหนี่เลยฮะโอ้โหนี่ต้นผักหวานใช่ไหม
ยอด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 นี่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 
โอ้โหนี่ยอด นี่โอ้โหนี่
อย่างสวย
อย่างสวยเลยนี่ลองเด็ดดูนี่
นี่
อ่า
นี่นี่
นี่ฮะโอ้โห
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยนะฮะโอ้โหนี่แต่มันนี่นะเอาไม่มาเก็บมาเก็บเอาเก็บนี่นะครับโอ้โหนะครับอุ้ยหมด
ธรรมชาติของแท้เลยเด้เนี่ย
ของแท้นะครับของแท้ของแท้โอ้โห
ไม่ต้องซื้อ
นี่ครับไม่ต้องเผาป่านะครับอย่าเผาป่านะฮะตอนนี้ทางจังหวัดชัยภูมิเขาก็รณรงค์ไม่ให้เผาป่านะฮะอ่านี่โอ้โหนี่นะครับเก็บผักหวานนะฮะนี้นะครับนี่ดูนะครับนี่ได้แล้วใส่นี่นะฮะอุ้ยนะโหมีหนามด้วยท่านผู้ชม <laughs> หนามอะไรวะเนี่ย
หมดที่หลายค่ะ
อืมมดเยอะ
เขาก็จับ เมซูมซูมห้างนี่ไว้นะ
อืม
ซูมห้างมดแดงนี่ไว้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยห้างมดแดงไว้ซูมไว้ จับไปกินได้ละ
อืม
หืมของแท้แท้วะ
ของแท้ของแท้โอ้ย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 
เอา กัดจริงนะนี่
กับจริงกับจริง
กัดจริงไม่ใช้ stand-in
อืมกับจริง
มีสิเมื่อวานกัดเหรียญอะไร
ได้เยอะไหมมาดู
ดูครับนี่
ว้า
ธรรมชาติล้วนๆธรร
โอ้โ
ว
มชาติล้วนๆ
หนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นสถานที่นะครับที่อ่าหลังจากว่างจากการงานนะครับก็น้องๆก็พามาดูการเก็บผักหวานในพื้นที่อ่าบ้านคอนสวรรค์ตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิหรือว่านครกาหลงครับผม ไปหาอีกต้นหนึ่งอ่ะ โอ้โหนี่ ดู กัดนี่นี่ดูโอ้โหดูนี่ดูมันกัดดิ โอ้โห
มาพี่เบสต่อเลย
ไปต่อไม่รอแล้ว
ลองดูตรงไหน
ส่องหา
มันก็ใส่เลย ได้รังมันก็ใส่เลย จัดเลย
จัดเลยจัดเลย ไม่มีอีก ตรงนี้ไม่มีอีก หรือว่าต้องเดินไปฝั่งนู้นไหมต้นนู้นอ่ะ
โอ้ย
โอเค ใกล้ๆนะ นี่ก็คือวิถีชีวิตของอชาวอีสานนะครับในเรื่องของการทำมาหากินนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะพามาดูการทำมาหากินในชั้นสูงนะครับและโอ้สนุกสนานเอ้ยสนุกสนานแค่ไหนครับท่านผู้ชมแล้วก็ เผ็ดแสบมันตามต่อไปในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ